วันนี้เราพาทุกคนมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สนามบินสุวรรณภูมิวันที่ 9 มกราคม 2023 นะครับเพื่อจะไปดูบรรยากาศเส้นทางข้างในทุกคนตั้งแต่ออกจาก gate มานะครับผ่านตม.สายพานแล้วกระเป๋าแล้วก็ออกที่ Exit C นะครับวันนี้เราเริ่มเดินตั้งแต่ฝั่งทิศตะวันออกคือ gate C นะครับชั้น 2 ขาเข้านะครับผู้โดยสารเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีจุดเปลี่ยนเครื่องบินด้วยข้างหน้านะฮะเป็นของฝั่งทิศตะวันออกนะครับชั้น 2 นะครับทุกคนมีจุดแลกเงินนะครับอยู่ข้างๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะวันนี้เราจะเจอเที่ยวบินที่มาจากจีนกันบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนเที่ยงเราไลฟ์ไปแล้วนะครับตอนนี้เราจะเดินตรงจาก gate นะครับไปที่ตม.นะครับทุกคนผ่านเส้นทาง walkway ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารอยู่เรื่อยๆเลยอันนี้ gate D นะครับคืออยู่เวิ้งตรงกลางเลยนะฮะก่อนที่จะออกไปขึ้นเครื่องนะครับขวามือจะเป็นเนี่ยฮะด่านควบคุมโรคนะครับก็จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆไปที่ Immigration นะครับจะเห็นว่าเวิ้งนี้ผู้โดยสารเยอะมากนะครับเริ่มเห็นร้านค้าปลอดอากรแปลว่าใกล้จุดทางเข้าของตม.แล้วนะวันนี้ก็มีผู้โดยสารมาใช้เยอะเหมือนกันนี่จุด D4 ผมว่าน่าจะเป็นเที่ยวบินจากกวางโจวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะกวางโจวมากรุงเทพนะครับตอนประมาณบ่าย 2กว่านะครับเวลานี้ฮะออก gate D4 นะครับซึ่ง gate D4 จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ International Arrival หมายเลข1ตม.หมายเลข1นะครับผ่านตม.แล้วค่อยไปรับกระเป๋านะครับจะเห็นว่าโอ้โหช่วงเวลานี้ผู้โดยสารมากันพอได้แหละแต่ก็ยัง flow อยู่นะทุกคนยัง flow เรื่อยๆเลย แต่เรายังไม่เข้าจุดนี้นะครับทุกคนจุดนี้เป็นจุดที่ใหญ่เหมือนกันเราจะเดินตรงไปสำรวจฝั่ง gate ด้านทิศตะวันตกกันบ้างนะครับ gate EFG นะครับผ่านทางเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก่อนจะถึงฝั่งทิศตะวันตกจะมี connecting flight จุดที่เข้าไปตรงนี้ได้เหมือนกันครับออกไปข้างหน้าก็จะเป็นทางแยกฝั่งทิศตะวันตกนะครับอยู่ชั้น2นะนี่คือชั้น2นะทุกคนเราเลือกที่จะไปสำรวจ gate E นะครับเพราะว่าผมดู gate F กับ gate G แล้วคนไม่ค่อยมาในช่วงเวลานี้นะ gate E นี่คือโอ้โหผู้โดยสารมาลงงวงช้างหลายๆประตูมากๆเลยนะฮะอันนี้ทางเลื่อนของผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามานะ จะผ่านเข้าไปที่ตม.กับสายพานและกระเป๋าอันนี้คือซ้ายมือคือ E1 นะครับทุกคนก็คือเป็น gate E1 นะครับแต่ gate ด้านในทุกคนที่เดินออกมาจาก gate E ด้านในเนี่ยคือเยอะมากๆครับหลายเชื้อชาติจริงๆส่วนใหญ่เป็นเอเชียนะแล้วก็บริเวณนี้ก็คือเป็นทางรอขึ้นเครื่องนะครับของ gate E นะครับชั้น2นะครับ ข้างหน้าเป็น gate E6 นะครับชั้น2นะครับดูทรงผู้โดยสารแล้วน่าจะเป็นทรงแบบจีนฮ่องกงสิงคโปร์ไทเปอะไรประมาณนี้ครับเป็นทรงเอเชียที่มากันในช่วงเวลาประมาณบ่าย 2กว่าๆนะครับทุกคนจาก gate นี้จะเห็นว่ามีผู้โดยสารทรงแบบยุโรปเข้ามาด้วยนะครับเป็นครอบครัวน่ารักมากๆเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้โดยสารที่มาออกจากที่ gate E6 ตะกี้คือผู้โดยสารทรงเอเชียเยอะมากนะครับเนี่ยทยอยออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินตามผู้โดยสารกลุ่มนี้ไปเลยนะฮะเพื่อจะไปผ่านตม.แล้วก็ใส่ผ่านแล้วกระเป๋านี่ E1 อยู่ตรงนี้นี่เองครับที่เราเดินผ่านมาตะกี้ เวิร์กนี้จะเป็นเวิร์กของผู้โดยสารทรงเอเชียเยอะมากๆครับ อินเดียมีปนๆนะฮะ แต่ว่า gate E2 เนี่ยจะเป็น gate ของทางโซนยุโรปหน่อย ผมไม่แน่ใจมาจาก flight อะไรนะ <laughs> ไม่ได้ดูเหมือนกันฮะ เดี๋ยวเราเดินตรงผ่าน walkway นะครับ จาก gate E นะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่ Immigration นะครับ ซ้ายมือจะมีร้านค้าปลอดอากรโดยแวะกันก่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ มีจุดแลกเงินขวามือนะครับ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ทางแยกฝั่งทิศตะวันตกชั้น 2 นะครับ จากจุดนี้นะครับมีร้านค้าปลอดอากรอยู่นิดนึงนะครับเยื้องๆขวามือก็จะเป็น connecting flight กับ transfer desk นะครับที่เราเดินผ่านมาตะกี้ใครจะเปลี่ยนเครื่องมาตรงนี้เลยนะครับแต่เราจะเดินตรงไปเพื่อผ่านตม.นะครับก็เดินผ่าน walkway ไปเลยอ๋อนี่ทุกคนด่านควบคุมโรคก็จะมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิเป็นระยะเลยนะครับเป็นระยะเลยก็คอยสังเกตคอยวัดอุณหภูมิผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาก่อนจะผ่านไปที่ตม.นะครับเมื่อผ่านไม่มีอุณหภูมิที่เกินนะครับก็จะตรงเข้ามาที่ immigration หมายเลข3ก่อนเลยนะครับอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกจะใกล้กว่านะฮะ วันนี้ทางทิศตะวันตกหมายเลข3คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับยังมากันได้เรื่อยๆครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการด้วยแล้วก็จะมีจุดเขียนฟอร์มนะครับแล้วก็จุดเขียนข้อมูลของ Visa on Arrival นะครับซึ่งในเวิร์กตรงกลางนี้ครับน่าจะเรียกเป็นตม.2 ก็น่าจะไม่ผิดนะฮะที่ผู้โดยสารจะผ่านเป็น Visa on Arrival เข้าไปนะครับก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับมีผู้โดยสารมารอในเวิร์กนี้พอได้นะครับหลายเชื้อชาติมากทรงยุโรปทรงเอเชียนะครับเดินทะลุมาอีกนิดเดียวจะเป็นทางเข้าสำหรับตม.หมายเลข1นะครับ Arrival number 1นะครับเป็นจุดที่ตะกี้หาใกล้ๆกับ D4 ที่แบบเที่ยวบินจากกวางโจวเข้ามาก็เริ่มโล่งแล้วนะฮะเคลียร์กันแป๊บเดียวนะครับเข้ามาผ่านตม.แล้วก็จะมาเจอ baggage claim นะครับสายพานต่างๆ1ถึง20 5ถึง23นะครับโซนระหว่างประเทศนะครับสายพาน12มาจากฮ่องกงคิดว่าตะกี้เขาต้องมาจากฮ่องกงแน่เลยนะครับผู้โดยสารโซนตะกี้นะครับก็ first bag แล้วนะครับเราไปสำรวจสายพานอื่นๆนะฮะดูบรรยากาศในโถงสายพานแล้วกระเป๋านะในเวิร์กนี้เป็นเวิร์กของผู้โดยสารทรงยุโรปเยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวไปอ้อสายพานที่9นะครับดานังจากเวียดนามนะแล้วก็มิวนิกจากเยอรมันนะครับเป็น last bag ทั้ง2เที่ยวบินแล้วด้วยกระเป๋าก็จะน้อยหน่อยผู้โดยสารก็ทยอยรับกระเป๋าแล้วเดินออกทาง exit B exit C ได้เลย ATM มีนะครับร้านแลกเงินมีนะครับแล้วก็จะมี baggage service แล้วก็ airline service นะอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นป้ายแบบแถบดำๆแบบนี้นะครับไปติดต่อได้เลยนะครับอยู่กระจายอยู่หลายๆจุดครับข้างหน้านะครับเป็น exit B นะครับออกไปก็จะเจอประตู 5 กับประตู 6 ชั้น 2 นะครับใครให้ญาติๆมารอตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเที่ยวบินจากจีนก็จะออกประมาณกลางๆประมาณนี้ฮะ belt 16 15อะไรประมาณนี้ฮะออก exit B ได้เลยถ้าพร้อมนะครับผ่านช่องเขียวสายพาน 12 ที่เราเดินวกมาในแกตอนนี้ขึ้นเขียวก็คือ first bag แล้วนะครับจากฮ่องกงนะครับก็รอกันอยู่ช่วงนี้เที่ยวบินจากฮ่องกงไทเปจีนอะไรมาเรื่อยๆเหมือนกันครับเดี๋ยวเราทะลุไปสำรวจฝั่งสายพานฝั่งทิศตะวันตกกันบ้างสายพาน 17 ทุกคนโอซากะนะครับแล้วก็กัวลาลัมเปอร์นะครับที่อยู่ที่สายพาน 18 มีทั้ง first bag และ last bag แล้วนะนี่ฮะซิมการ์ดก็มีขายนะครับไปใช้บริการได้ เดินตรงไปเรื่อยๆฝั่งทิศตะวันตกไปเรื่อยๆนะครับสายพานรับกระเป๋าในฝั่งสายพาน 21 นะครับก็จะมาจากฮานอยนิวเดลีนะครับขึ้นสีแดงไปว่า last bag แล้วทั้ง2เที่ยวบินเลยนะผู้โดยสารก็ยังมากันเรื่อยๆครับทั้งอินเดียและเวียดนามก็คือยังมากันเรื่อยๆเลยนะฮะยินดีต้อนรับครับ ดิวตี้ฟรีมีแทรกอยู่ทุกๆจุดของสายพานรับกระเป๋าเลยแวะกันก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเสร็จจากรับกระเป๋าเราก็จะตรงไปผ่าน Exit C นะครับ Cat Mail Exit นี้ก็คือจะเขียวๆก็คือเป็นช่องเขียวนะครับทุกคนผ่านช่องเขียวไปนะครับก็จะทะลุไปข้างนอกได้เลยเวิร์กนี้กว้างมากๆเลยนะฮะผ่านศุลกากรออกมาแล้วนะครับตรงนี้เป็นเวิร์ก Exit C Cat Mail ที่กว้างมากๆแต่เกี้ยตอนเที่ยงที่ผมไลฟ์ไปก็คือผู้โดยสารจีนมาออกตรงเวิร์กนี้นะฮะหลังจากที่ผ่านช่องเขียวของศุลกากรแล้วนะครับก็จะเจอประตู 9 ประตู 10 นะครับซึ่งซ้ายมือจะเป็นประตู 9 นะครับมีร้านแลกเงินอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เดินทะลุตรงไปเรื่อยๆนะครับไปออกจริงๆออกได้ทุกประตูเลยนะครับทุกคนแต่ส่วนใหญ่ผู้โดยสารมักจะเดินตรงไปออกตรง exit ใกล้ๆกับ exit B ด้วยนะฮะเดินย้อนไปประตู 7 นะครับเราเดินผ่านมานะครับแล้วก็จะถึงประตู 6 ซึ่งจะเป็นเวิร์กของ exit B boy นะครับทุกคนซึ่งเป็นโถงใหญ่โถงหลักเลยอยู่ชั้น 2 นะครับโถงนี้คือผู้โดยสารออกเยอะมากจากที่เราเห็นตะกี้ครับจะมีผู้โดยกระเป๋าที่มาลงสายพานกลางๆใกล้ๆกับ exit B เยอะนะครับโถงนี้ก็จะมีผู้โดยสารเยอะหน่อยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้โดยสารแบบคละกันหมดเลยทั้งทรงยุโรปทรงเอเชียนะครับฮ่องกงไทเปอะไรประมาณนะครับมาเรื่อยๆมากๆเลย ออก Exit B นะครับก็จะมีช่องเขียวเหมือนกันซึ่งช่องเขียวมีทั้งสองฝั่งเลย Exit B และ C นะครับญาติๆมารอตรงประตู 5 ชั้น 2 ได้นะครับด้านหลังรั้วนะครับซึ่งผู้โดยสารก็จะเดินผ่านตรงนี้แหละฮะมีเคาน์เตอร์ของบริการต่างๆเปิดให้บริการครบหมดแล้วนะครับหรือจะมารอตรงประตู 4 หลังรั้วตรงนี้ก็ได้นะใกล้มากๆเลยนะครับทุกคนปกติตอนนี้นะครับผู้โดยสารจะออกตรงประตู 4 นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายออกไปข้างนอกเลยก็ได้หรือจะหักขวาเข้าไปในตัวอาคารก็ได้แต่ตัวนี้เราจะเดินตรงไปนะครับเวิร์กนี้เป็นเวิร์กของ tour agent ที่แบบว่าเยอะๆแบบจุกๆเลยนะครับหรือถ้าใครหาใครไม่เจอมาที่ประตู 3 นะครับเป็น meeting point นะครับประตู 3 ชั้น 2 อยู่ตรงนี้เลยนะครับญาติๆก็มารอตรงนี้กันก็ได้นะครับมีแบบเครื่องหมายสีเหลืองข้างบนนะครับเห็นชัดมากๆเลยนะครับวันนี้ทุกคนเป็นวันแรกที่จีนผ่อนคลายมาตรการของเขามากขึ้นนะไม่ให้คนจีนออกมากันเยอะขึ้นเดี๋ยวเรามาคอยติดตามนะครับทุกคนว่าจะมีบรรยากาศของผู้โดยสารชาวจีนเดินทางเข้ามากันเรื่อยๆหรือเปล่าคอยติดตามในไลฟ์ได้เลยนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับใครที่จะมาเรียกแท็กซี่นะออกประตู 4 แล้วมาที่ชั้น 1 ตรงนี้เลยนะครับไม่ยากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ